สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม คลิ๊กดูโอม ชาแนล ครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมกับวันนี้เมนูง่ายๆเช่นเดิมครับเพื่อนๆกับเมนูที่มีชื่อว่า แซ่บซุปเปอร์ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาทำเมนูนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับส่วนผสมหลักนะครับเพื่อนๆจะประกอบด้วยตีนไก่ครับปีกไก่บนและเครื่องต้มยำครับเพื่อนๆ และขั้นตอนแรกเรามาเตรียมเครื่องต้มยำกันครับ เริ่มต้นด้วยหั่นหอมหัวใหญ่ครับหั่นเป็นชิ้นหยาบๆครับเพื่อนๆ ต่อไปเราก็หั่นตะไคร้กันเลยครับเป็นชิ้นๆนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยข่าหั่นเป็นแว่นๆครับเพื่อนๆ หอมแดงผ่าครึ่งครับ มะเขือเทศครับเพื่อนๆเพิ่มรสชาติให้กับแซ่บซุปเปอร์เราให้กลมกล่อมครับ หั่นผักชีและรากผักชีสำหรับทำแซ่บซุปเปอร์ครับ ต้นหอมเล็กน้อยครับเพื่อนๆหั่นหยาบๆสำหรับเพิ่มสีสันและเพิ่มกลิ่นหอมยิ่งขึ้นครับ ผักชีใบเลื่อยครับเพื่อนๆ ตามด้วยใบมะกรูดครับฉีกเอาก้านด้านในออกนะครับ ขาดไม่ได้เลยคือใบโหระพาครับเพื่อนๆสำหรับขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมเย้ายวนยิ่งขึ้นนะครับ ครับเพื่อนๆเมื่อเราเตรียมเครื่องต้มยำสำหรับทำแซ่บซุปเปอร์เสร็จแล้วต่อไปเราก็มาเริ่มทำกันเลยครับ จุดไฟครับ จากนั้นก็ตั้งหม้อเติมน้ำสะอาดครับเพื่อนๆ ตามด้วยใส่เกลือเม็ดเล็กน้อยครับ ซุปก้อนปรุงรสรสไก่1ก้อน ใส่ข่าครับ ตามด้วยตะไคร้ครับ ใส่รากผักชีครับ ใส่กระเทียมครับ ใส่หอมแดงครับ ใส่หอมหัวใหญ่ครับ ใส่มะขามเปียกครับ หลังจากนั้นเราก็รอน้ำจนเดือดครับเพื่อนๆ แล้วจึงค่อยใส่ไก่ลงไปครับ พร้อมแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปแน่นๆเลยนะครับ โรยใบมะกรูดครับเพื่อนๆ หลังจากที่เพื่อนๆใส่ไก่ลงไปเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆค่อยๆช้อนฟองออกนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบคนนะครับ จนกว่าไก่จะสุกครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แซ่บซุปเปอร์เรามีกลิ่นคาวนะครับเพื่อนๆ เมื่อเห็นว่าไก่เริ่มสุกแล้ว เราก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับเพื่อนๆ เพิ่มสีสัน เพิ่มรสชาติน้ำซุปให้กลมกล่อมยิ่งขึ้นครับ ตั้งไฟไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ จนตีนไก่ของเราเปื่อยยุ่ยครับ เคี่ยวน้ำซุปได้ที่เราก็ใส่ผงปรุงรสเล็กน้อยครับ ตามด้วยผงชูรสนิดนึงครับเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาเล็กน้อยเช่นกันครับเพื่อนๆ อย่าใส่เยอะนะครับ เพราะในขั้นตอนแรกเราใส่เกลือเม็ดไปบ้างแล้วนะครับ เมื่อเห็นว่าตีนไก่ของเราเริ่มเปื่อยและสุกได้ที่นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ใส่พริกชี้ฟ้าทุบหยาบๆครับเพื่อนๆ เพิ่มความเผ็ดร้อนครับ ใส่พริกแห้งทอดหรือย่างไฟครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆหักเป็นท่อนๆ หรือโขลกหยาบๆ เพิ่มกลิ่นหอมยิ่งขึ้นครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ เพื่อนๆแอบชิมกันด้วยหรือเปล่าครับ ต่อไปเราก็โรยด้วยต้นหอม ผักชี และผักชีใบเลื่อยกันนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ กลิ่นหอม เย้ายวน หิวข้าวกันหรือยังครับ ตอนนี้ตีนไก่ของผมเริ่มเปื่อยยุ่ยแล้วนะครับเพื่อนๆ ของเพื่อนๆสุกกันหรือยังครับ หากเพื่อนๆชอบเผ็ดใส่พริกเข้าไปได้อีกนะครับ เมื่อแซ่บซุปเปอร์ของเราสุก เนื้อเปื่อยยุ่ยได้ที่แล้ว เราก็ใส่ใบโหระพาในขั้นตอนสุดท้ายเลยครับเพื่อนๆ เพิ่มกลิ่นหอมเย้ายวน แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ในเมนูง่ายๆ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับเมนูที่มีชื่อว่าแซ่บซุปเปอร์ครับเพื่อนๆ อร่อยกันไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเขียนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าจะให้ผมทำเมนูอะไรเป็นเมนูต่อไปครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ